สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ไปให้คนรอบข้างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำกันก่อนใน Time Frame Week เพื่อที่จะดูว่า Time Frame Week ได้ปิดลงแบบไหนใช่ไหมครับ Time Frame Week เนาะเมื่อวานเนื่องจากที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะดึงไส้กลับ หรืออาจจะทุบลงมา แต่จริงๆแล้ว Time Frame Week ไม่ทำอะไรเลย นอกจาก Sideway ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง Time Frame Week ก็เป็นการดึงไส้กลับถูกไหมครับ แต่ใน Time Frame เอช โฟร์ มันคือการยกตัวขึ้นเรื่อยๆ เป็นการ Sideway up เนาะ ส่วน Time Frame Week ดึงไส้กลับช้าๆ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ซึ่งแบบนี้เรามองว่าใน Time Frame ใหญ่เรามองว่าพฤติกรรมแบบนี้มันคือการ Sideway Sideway ขึ้น Sideway ลง ถูกไหมครับ มันไม่ใช่การวิ่งด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้ว เอช โฟร์ ก็ไม่ได้เป็นการวิ่ง ไม่ได้เบรกเลยนะครับ ค่อยๆขึ้นไต่ขึ้นไปอย่างช้าๆ ทีละแท่งทีละแท่งนะครับ แต่เวลาเราดูแท่ง เอช โฟร์ ดูดูแท่ง Day มันก็เหมือนเบรกถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เบรก เป็นแค่การค่อยๆไต่ขึ้นไป เพื่อไปทำลายต้านทำลายรับอะไรประมาณนี้เนาะ มันคือการ sideway ไปหาแนวต้านถูกไหมครับ แล้วด้วยความที่ time frame week นะครับ ตอนนี้มาได้ปิดแท่งเทียนแล้วใช่ไหมอ่าพอ time frame week ปิดแท่งเทียนแล้วแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไร แปลว่าจุดกลับตัวฝั่ง sell ของ week ตรงนี้ได้ถูกสร้างแล้ว ถูกไหมครับ แท่งนี้ปิดแล้ว จุดกลับตัวของฝั่งเอฝั่ง sell ของ week ได้ถูกสร้างแล้ว แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นโบรกของ จี บี อี Broker เนาะหรือ จี เอ็ม ที บวกศูนย์ จริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ได้ปิดแท่งเทียนของ week week จะไปเดินแท่งเทียนของ week อ่ะจะไปเดินอ่าจะไปวิ่งต่ออีกทีนึงก็คือวันจันทร์ถูกไหมครับ วันจันทร์ตอนตีห้าแล้วก็วิ่งถึงเจ็ดโมงเช้าก่อนที่มันจะจบแท่งเทียนของ week ซึ่งเราสามารถตีคร่าวๆได้อันเนี้ยคืออาจจะเป็น week แล้วก็ได้ถูกไหมครับ นอกจากตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าวันนั้นมันอาจจะดึงไส้กลับแท่งเดียวหมดเลยแล้วยกตัวขึ้นไป อันเนี้ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่เนี้ยเราสมมุติเราตีคร่าวๆไว้ก่อนอ่าเราตีคร่าวๆไว้ก่อนว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นอ่าแนวต้านของ week ใหม่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราตีไว้ก่อนว่านี่คือ week และก็ day ถูกไหมครับ แนวต้าน week และก็ day ในตัว เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเรามีโซนอะไรครับ เรามีโซนแนวรับตรงนี้ เรามีโซนแนวต้านตรงนี้ แล้วแนวรับสำคัญแนวต้านสำคัญผมตีไว้ให้เห็นเลยเนาะเนี่ยคือแนวรับสำคัญ day เอช โฟร์ day เอช วัน ข้างบนก็มีแนวต้านสำคัญคือ week และ day แล้วก็ week และ day เหมือนกันถูกไหมครับ และทีเนี้ย week เราก็เห็นแล้วว่าอ่าถ้ามันปิดแท่งเทียนแบบนี้ จากที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ week เนาะ จริงๆแล้วเดิมทีอ่ะ week อ่ะเรามองว่ามันคือ price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับจากแท่งที่สอง จากนั้นพอมันได้ยกตัวขึ้นมาทำลายแนวต้าน สามพันสามร้อย ถูกไหมครับเพราะมันชนมาทั้ง สามพันสามร้อย แล้วก็แนวรับมันเอง แต่สุดท้ายแล้วแท่งเนี้ยที่มันสร้างจุดกลับตัวใหม่มันยกตัวขึ้นชนแนวต้าน สามพันสามร้อย แล้วก็ทำลายได้ แล้วพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ไม่ถึงรับถูกไหมครับแล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้แต่ก็ชนต้านทิ้งไว้แต่ก็ยังทำลายต้านไม่ได้ ทีนี้พอเปิดแท่งใหม่มามีการยกตัวขึ้นทำไส้ก่อน จากนั้นก็ทุบลงมาอย่างต่อเนื่องโดยทุบลงมา เลยรับถูกไหมครับผ่านไส้แต่ก็ยังไม่ผ่านไส้นี้เฉยๆแต่ก็กดตัวลงมาทำไส้แล้ว จากนั้นก็ดึงไส้กลับแปลว่ากดตัวลงมาชนรับแล้วก็เบรกลงมาเพื่อเคลียร์คน follow follow อะไรครับ กดตัวลงมาเพื่อเคลียร์คน follow buy ขึ้นไปอย่างหนักถูกไหมครับแล้วก็ล่อ buy เพื่อที่จะกดตัวลงมาเคลียร์เรื่อยๆไหมคือล่อ buy ที่แนวรับนี้แล้วก็กดตัวลงมาเคลียร์แนวรับนี้ต่อด้วยถูกไหมครับ จากนั้นพอเคลียร์แนวรับเสร็จพอเคลียร์คนที่ buy เสร็จ มีการค่อยๆดึงไส้กลับของแท่ง week ถูกไหมครับ มีการดึงไส้กลับของแท่ง week แท่งนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงไส้กลับไม่ได้เป็นการเบรกแต่อย่างใดไม่ได้เป็นการดึงไส้กลับ ทีเดียวในวันศุกร์แต่อย่างใดแต่เป็นการค่อยๆดึงไส้กลับของ week แล้วสุดท้ายแล้วก็จบแบบนี้แต่จริงๆแล้วยังไม่จบแต่เราคาดการณ์แบบคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนอกจากวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ตั้งแต่ตีห้ายันเจ็ดโมงคือดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วเบรกขึ้นไปเป็นแท่งเขียวไปเลยแล้วไปปิดเป็นแท่งเขียวอันนี้คืออีกเรื่องนึง ซึ่งเดี๋ยวถ้าวันนั้นมันทำแบบนั้นเดี๋ยวเราเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันคือยังไงมันทำอะไรถูกไหมครับ แต่ week ก็คือตอนนี้เรามองประมาณนี้แปลว่าตรงนี้คือสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell แล้ว ถูกไหม แล้วสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell ไม่พอเรามองแล้วว่านี่คือมีแนวรับสำคัญตรงนี้มีแนวต้านสำคัญแล้วแนวรับสำคัญไม่ได้มีแค่สองอันนี้นะครับมีแท่ง week ของมันเองที่มันเคยชนแต่มันทำลายไม่ได้ แต่เราก็รู้ไว้ว่าเนี่ยสามสามสองเก้าก็คือแนวรับสำคัญที่ เมื่อชนแล้วมีสิทธิ์ที่จะทำให้มันกดตัวลงมาหาแนวรับถัดไป แนวรับถัดไปแล้วก็เบรกลงมาอีก เพราะฉะนั้นเห็นไหมมันมีแนวรับ week ให้เห็น ถูกไหมครับแล้วมันมีแนวแนวต้าน week ให้เห็นตรงนี้สองแท่ง สาม สี่ซึ่งถ้ามันจะเบรกอย่างต่อเนื่องก็ต้องไล่ชนไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ทีนี้เราเห็นแล้ว week ประมาณนี้นี่คือกรอบของ week ในการเล่นอย่างน้อยสุดถ้าจะ buy ก็ต้องอย่างน้อยสุดก็ให้มันมีการกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับในอาทิตย์หน้า เช่นเดียวกันกับการเล่นต้าน ก็คือยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน จากนั้นถ้าคุณ sell ที่ต้านไหน ถ้าคุณ sell ที่ไส้ไหนหลังที่มันอยู่ที่ต้าน แล้วมันมีจังหวะต่อให้มันลากคุณไปไกลแค่ไหน ในสัปดาห์ถัดๆไปยังไงมันก็ต้องมีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ในที่สุด แต่ถ้าหากว่ามันจะเบรกไปแบบรุนแรงเลยเนาะอย่างเช่นที่วีเคยทำอ่ะเนี่ยเนี่ยคือการเบรกไปเลยสองแท่งรวด ถูกไหมครับ แล้วคนที่ติด sell เนี่ย จากการที่ติด sell แล้วไปไล่ sell ไปเรื่อยๆสุดท้ายล้างพอร์ต ทีเนี้ยพอสุดท้ายมันล้างพอร์ตอ่ะมันวิ่งไปอีกประมาณ หนึ่งสองสามเห็นไหมยกตัวขึ้นกดดันอีก กดดันคนที่ติด sell อีกเห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหมครับเนี่ยยกตัวขึ้นกดดันคนที่ติด sell อีก บางคนอาจจะล้างไปแล้ว บางคนอาจจะ cut ไปแล้ว สุดท้ายแท่งสองแท่งถัดไปมีการยกตัวขึ้นกดดันอีก แล้วก็ดึงไส้กลับ แล้วพอดึงไส้กลับเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับมาผมบอกแล้วว่ามันมีโอกาสกลับมาเคลียร์อยู่ดี สุดท้ายมันก็กลับมาเคลียร์ให้ เนี่ยคือจังหวะที่เราจะปิดไม้ sell ที่เราติดแล้วมันที่มันไม่ดี แต่แค่คนส่วนใหญ่มันรอไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะสองเหตุผลคือ ต่อให้พอร์ตคุณทนได้ คุณก็รอไม่ไหว คุณก็กลัวแล้วคุณก็ cut แล้วก็อีกอีกประเภทหนึ่งก็คือพอร์ตทนไม่ไหว เพราะอะไรครับ มันมีอยู่สองอย่างนะพอร์ตทนไม่ไหวอะ พอร์ตทนไม่ไหวเกิดจากการที่คุณเปิดพอร์ตเล็กเกินไป แล้วไม้คุณมันทนไม่ได้ที่จะรอให้มันกลับมาถึงจุดนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าจากการที่มันไปทำ high แล้วกดตัวลงลงมาถึง low เนี่ยสามหมื่นห้าพันจุด ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่คน คนส่วนใหญ่จะมีพอร์ตที่ทนสามหมื่นห้าพันจุดไหว นอกจากว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะมาอย่างนี้แล้วคุณ hedge ไว้ตั้งแต่ข้างบนอยู่แล้ว แค่นั้นเอง ถูกไหมครับ แล้วพอมันกดตัวลงมา สามหมื่นห้าพัน จุดไว้แล้ว ถ้าใครที่ติด sell อยู่ตั้งแต่มันเบรกขึ้นไป อาจจะยังมีไม้ sell ที่อยู่ข้างล่างที่บางคนก็ติด แต่สุดท้ายก็ยอม cut เพราะว่ารู้แล้วว่ามันน่าจะไม่กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เพราะว่าอะไรครับ สุดท้ายมันกดตัวลงมาเคลียร์แล้วมันจะไม่กลับมาแล้ว แปลว่าถ้าคุณติดไม้ sell อยู่พวกเนี้ย คุณต้องยอมที่จะปิดถูกไหมครับ แล้วถ้ายังติดอยู่ข้างล่างเนี้ยตรงที่ไส้มันมาไม่ถึง แปลว่าคุณต้องยอม cut แล้ว เพราะว่าคุณผิดทางตั้งแต่แรกที่เวลาบอกให้รอ เวลาบอกให้มันมีการเบรกชนต้านผ่านไส้ถูกไหมครับ ไส้แรกที่ควร sell ตอนนั้นควรที่จะเป็นไส้นี้ด้วยซ้ำถ้าตามหลักแล้ว แล้วถ้ามันเบรกไปเนี่ย คุณทนอ่าใช่ คุณอาจจะต้องทนหลายหมื่นจุด แต่สุดท้ายมันก็กลับมาให้คุณได้ปิด เนาะ แต่แค่ถ้าพอร์ตคุณทนไม่ไหวหลักหลายหมื่นจุด แล้วมันเบรกไปอย่างเงี้ย ผมว่ายังไงส่วนใหญ่ก็ต้องล้างพอร์ตก่อน เพราะว่าก็จะไล่ sell เพื่อที่จะได้ไม้ที่ดีที่สุด เพื่อที่จะอยากได้ไม้ที่ดีสุดเพื่อที่จะให้มันกลับมา เพื่อมาปิดไม้นี้ให้ได้ ซึ่งบางคนถ้าเล่นเป็นเขาก็จะไม่ไม่รีบที่จะไป sell ถูกไหมครับเขาจะรอให้มันยกตัวขึ้นไป ติดไม้สองไม้เนี่ยเขาจะปล่อยแล้วเขาจะรอให้มันยกตัวขึ้นไปให้เต็มที่เต็มที่เลย จากนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ใน time frame day ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้วเราคาดว่าน่าจะวิ่งได้หมื่นจุด แล้วคนนั้น sell ไปแล้วถูกไหมครับ สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จสมบูรณ์ หรือไม่สำเร็จสมบูรณ์ก็ได้ แล้วพอยกตัวขึ้นเขา sell เสร็จปุ๊บกดตัวลงมากี่หมื่นจุดไม่รู้ อาจจะแค่หมื่นจุดเองหมื่นกว่าจุดเอง เขาก็ยอมที่จะปิด อย่างน้อยสุดถ้าพอมันกดตัวลงมาแล้วมันสร้างมันสร้างระยะวิ่งวิ่งประมาณสักหมื่นจุดแล้ว มันมีจังหวะให้ปิดแล้ว แต่มันยัง cut ไม้นี้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเขาก็ปิด แล้วพอกราฟมันได้ยกตัวขึ้นใหม่เขาก็หาจังหวะใน time frame เล็กที่มันสร้างจุดกลับตัวแล้วเขาก็ sell มาใหม่ สุดท้ายกดตัวลงมา พอเขาปิดได้สองไม้ที่ทำจากยอดได้ไม้ละหมื่นกว่าจุด หรือไม้ละหมื่นจุด แล้วพอมันกดตัวลงมามัน cut ไม้นี้ได้เขาก็เอาไป cut นั่นแหละคือวิธีวิธีเล่นที่ถูกต้อง ไม่ใช่การที่เวลาคุณติด sell แล้วคุณก็รู้ทั้งรู้ว่ามันจะเบรกไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็ยังไปไล่ sell อยู่อันนี้อันตราย ถูกไหม การที่จริงๆแล้วคุณรู้ทั้งรู้ว่ามันมันยังยกตัวขึ้นได้เรื่อยๆ คุณไปไล่ sell โดยหวังว่ามันจะเด้งที่ไส้ใดไส้หนึ่งรุนแรง แล้วมันกดตัวลงมาให้คุณได้ปิด เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าคุณรู้ทั้งรู้ว่ามันจะขึ้นไปอ่ะ ถ้าพูดกันตรงๆ hedge buy ซะยังดีกว่า hedge buy ไว้เพื่อมารอแก้ที่หลังซะยังดีกว่า หรือไม่ก็ถ้าติด sell อยู่ แล้วลากไปประมาณพันจุด แล้วคุณ hedge buy ไว้เลย แล้วคุณไปทำกำไรระยะสั้นเอ่อตามระยะ ให้มันได้ครบพันจุดนั้น แล้วคุณก็มา cut ยังจะดีกว่าเชื่อผมไหม ดีกว่าคุณไปไล่ sell ทั้งที่ว่าคุณไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหน ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามัน sell ไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันไล่ sell ไม่ได้ แต่คุณรู้เหรอว่ากราฟจะไปถึงไหน ถ้าคุณเล่นจนคุณรู้แล้วว่าประสบการณ์คุณมีมากพอที่จะรู้ว่ากราฟมันจะไปถึงไหน แล้วคุณจะไปรอ sell ดัก sell ตรงนั้น ไม่ใช่มันยกตัวขึ้นไปชนหนึ่งต้านคุณก็ sell สองต้านคุณก็ sell สามต้านคุณก็ sell ทั้งทั้งทั้งที่ว่าต้านเหล่านั้นไม่ใช่ต้านสำคัญไส้ก็ไม่ใช่ไส้สำคัญที่มันจะย่อเด้ง คุณ sell ไป sell มามันไม่ย่อเด้งให้สักไส้มันยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง พอคุณติดไปแล้วเจ็ดแปดไม้ กราฟยกตัวขึ้นไปเจ็ดแปดไม้เพิ่งจะกดตัวลงมาให้คุณได้แก้ประมาณสักสามไม้ไป แล้วที่เหลืออีกสี่ห้าไม้ล่ะครับ คุณจะทำยังไงที่อยู่ข้างล่าง ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณปล่อยละไม้หนึ่งไปเลยลากไปเลยให้เต็มที่ แล้วคุณปล่อยให้มันบินขึ้นไป เพราะว่าคุณรู้รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าทรงแบบนี้กราฟจะบิน ปล่อยให้มันยกตัวขึ้นไปให้เต็มที่ สุดท้ายแล้วพอมันเด้งไปถึงจุดใดจุดหนึ่งอะอย่างเช่นเนี่ยแท่งพวกเนี้ย มันต้องมีสักจุดที่มันจะดึงดึงกลับแบบนี้ แต่ week เราดูไม่ออก เราก็ต้องไปดูใน time frame เล็กสร้างจุดกลับตัวหรือยัง จุดกลับตัวสมบูรณ์หรือยัง สมบูรณ์แล้วมีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไปถึงต้านเราค่อย sell สุดท้ายแล้วพอมันกดตัวลงมา จนจุดไหนไม่รู้ แต่พอมันกำลังจะสร้างจุดกลับตัวใหม่ แล้วคุณคิดว่าน่าจะ แต่ใช้เหตุผลนะครับ ไม่ใช่แบบอะไรก็น่าจะไปหมดนะ ใช้เหตุผล ตรงนี้น่าจะสร้างจุดกลับตัวเพื่อยกตัวขึ้นใหม่แล้วเขาว่ามันต้องสร้างแนวรับสูงขึ้น ปิด นั่นคือการเก็บกำไร แล้วถ้ากำไรไม้นั้นสามารถที่จะ cut ไม้ล่างได้พอดีเสมอตัวก็ cut ไป เนี่ยแหละคือการแก้ปัญหาครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาที่ที่แท้จริง ไม่ใช่การที่ไล่ sell ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณ sell สวนเทรนด์แล้วคุณจะไปไล่ sell สิบไม้ยี่สิบไม้อะมันมันไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ บางคน sell ไปถึงยี่สิบไม้เพราะอะไร หวังให้ไม้บนหลายๆไม้ที่ซอยไว้อะมาแก้ไม้ล่างไม้เดียว แต่บางครั้งกราฟมันดันเบรกไปต่อ เท่ากับว่าถ้าคุณเปิดไม้แรกหนึ่งไม้ ไม้ที่สองห้าไม้ไอไอจุดที่สองห้าไม้ จุดที่สามสิบไม้ พอมันเบรกไปต่อจุดที่สี่คุณไม่ต้องเปิดยี่สิบเลยเหรอ ถูกไหม แล้วสุดท้ายแล้วพอมันกดตัวลงมาไอ้ยี่สิบไม้ก็อาจจะแก้ได้แค่ไอ้สิบไม้กับห้าไม้ข้างล่างไอ้ไม้สุดท้ายก็ยังแก้ไม่ได้ทั้งนั้น ไม่มีประโยชน์ด้วย จริงๆแล้วคุณแค่ตั้งใจจะแก้ไอ้ไม้เดียวที่ติดอยู่ข้างล่าง แต่คุณดันไปเปิดไม้อะไรเยอะแยะไปหมด สุดท้ายแก้ได้ทุกอย่างแต่แก้ไม้ข้างล่างสุดไม่ได้ แล้วสุดท้ายแล้วพอคุณเกิดความกลัวทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องยอม cut เข้าเนื้อก็ได้ หรือไม่ก็ปล่อยให้มันลากคุณไปอีกเรื่อยๆ แล้วคุณก็ไปไล่ซอยไม้ sell อีก ถูกไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูด เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันก็มาจากประสบการณ์ ถูกไหม ทุกคนก็เห็นมาแล้ว ทุกคนก็อาจจะทำมาแล้วบ้างด้วย อาจจะเปิดไม้แบบนี้มาบ้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีประสบการณ์แล้วมันมีตัวอย่างในตลาดให้เห็น แม้กระทั่งคลิปในแต่ละแพลตฟอร์มก็มีให้เห็นว่ามันมีคนที่เขาก็อัดคลิปซอยไม้แบบนี้แหละ สุดท้ายเขาก็ล้างพอร์ต ถูกไหมครับ คือคือคนที่เขาทำอัดคลิปแบบนี้ให้ดูเขาก็อัดคลิปเพื่อให้รู้เหมือนกันว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด จะมาซอยไม้เพื่อที่จะหวังแบบคำโตๆคำเดียวเป็นไปไม่ได้ครับ คุณอาจจะชนะวันนี้วันแรกที่คุณทำคุณอาจจะชนะ แล้ววันถัดไปล่ะ สมมติว่าวันนี้คุณเอาหนึ่งร้อยเหรียญไปชนะพันเหรียญได้แล้วพันเหรียญ พรุ่งนี้หรือข่าวเดือนหน้าคุณเอาพันเหรียญคุณหวังจะไปชนะหมื่นเหรียญ แต่สุดท้ายมันแพ้ แล้วพันเหรียญแทนที่จะไปใช้อย่างอื่นได้คุณเสียหมดเลย ถูกไหมครับ แทนที่พันเหรียญถ้าคุณบริหารพอร์ตดีๆ ค่อยๆเล่น ค่อยๆทำสักพักมันก็จะกลายเป็น สองพัน เหรียญ สามพัน เหรียญ แล้วการเติบโตอย่างยั่งยืนแบบนี้มันคือการปรับ mindset ที่ดี เพื่อที่จะให้เราเทรดได้อย่างยั่งยืน ถ้าคุณอ่ะเคยทำร้อยเหรียญไปพันเหรียญ เดี๋ยวคุณก็ต้องหวังพันเหรียญไปหมื่นเหรียญ แล้วถ้าคุณทำพันเหรียญไปหมื่นเหรียญได้ คุณก็ต้องหวังหมื่นเหรียญไปแสนเหรียญ แต่สุดท้ายวันหนึ่งคุณจะเสียทุกอย่าง แล้วแล้วคุณจะมาแบบเฮ้ยมีหมื่นเหรียญแล้วเราจะบริหารพอร์ตให้ดีเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะคุณไม่ได้ฝึกตั้งแต่พันเหรียญแรก คุณไม่ได้ฝึกตั้งแต่ร้อยเหรียญแรก คุณไม่ได้ฝึกบริหารพอร์ต คุณไม่ได้ฝึกบริหารความเสี่ยง บริหารต้นทุน บริหารจิตใจคุณตั้งแต่แรก แล้วพอวันหนึ่งคุณไปมีพอร์ตที่ใหญ่ ทุนที่ใหญ่ คุณก็ไม่สามารถที่จะบริหารตัวเองได้นะครับ ไม่ใช่แค่บริหารทุนบริหารความเสี่ยง คุณไม่สามารถที่จะบริหารตัวคุณเองได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณไม่เคยจับเงินใหญ่ที่เป็นพอร์ตใหญ่ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณได้พอร์ตใหญ่มาโดยความฟลุก ก็คือการไปเล่นข่าวไปชนข่าวแล้วมันเบรกแล้วคุณได้กำไรในถูกทาง แล้วคุณมีพอร์ตใหญ่ สุดท้ายคุณก็บริหารไม่ได้เพราะคุณไม่เคยฝึกบริหารพอร์ตตั้งแต่ต้นๆมาเลย ไม่ได้ฝึกบริหารพอร์ตตั้งแต่เล็กๆมา แล้วค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ นี่คือการเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วการเติบโตแบบฉาบฉวยมันต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็ เราจะไปหวังแบบ ทำอย่างยั่งยืนโดยการที่เรา over lot อย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้นะครับ ต่อให้คุณจะ ต่อให้คุณจะมีประสบการณ์เป็นหลักสิบปีแล้วคุณยังไม่สามารถที่จะ ทำกำไรแบบยั่งยืนจากการ over lot ได้ นั่นคือการที่ เราเล่นโดยที่เราต้องเข้าใจหลักการหรือ หรือโลกอย่างหนึ่งว่า กราฟมันมีการสวนฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นอน ถ้าสมมติว่าทุกคนคิดเหมือนคุณแล้วกำลังเปิด buy ทั้งที่ว่ากราฟจริงๆมันก็ต้องขึ้นเลย แล้วทุกคนเห็นเหมือนกันว่ามันต้องขึ้น แต่ถ้าทุกคน over lot พร้อมกัน คุณคิดว่าตลาดจะทำยังไง ตลาดก็ต้องทุบครับ ถูกไหม ตลาดก็ต้องทุบเพื่อไปให้คนที่เขาใจเย็นได้ buy ข้างล่างอยู่ดี อย่างเช่นผม ผมก็รอที่จะไป buy ข้างล่าง แต่คุณไป over lot ในจุดที่คุณคิดว่ายังไงก็ต้องขึ้น แล้วถ้าเกิดทั่วโลกคิดว่าจะต้องขึ้นแล้วทั่วทั่วโลก over lot พร้อมกันนะคุณว่าตลาดทำไง ตลาดก็ทุบไงครับ ทุบเสร็จแล้วผมก็จะไปได้ไม้ buy จากการที่มันทุบ แล้วผมจะไปเบิ้ลสองสามไม้ก็ได้ แต่ผมไม่ได้ over lot เป็นสิบไม้ เพราะว่าผมรู้แล้วว่ากราฟยังไงก็ต้องขึ้น ถ้ามันมีการทุบมา แล้วนี่คือการทุบเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียด ผมจะหาไม้ buy ที่ดีที่สุดตรงนั้นได้พอดี ถูกไหมครับ แล้วไม่ใช่แค่ได้พอดีด้วย นั่นคือจุดที่ผมสามารถเบิ้ลได้สามไม้ เห็นไหม ความความเห็นภาพมันแตกต่างกัน เวลาคุณเห็นว่ากราฟจะขึ้นคุณ over lot แต่ผมรอให้กราฟมีการทุบจากพวกคุณที่ over lot แล้วผมไปหาไม้ buy ที่ดี แล้วถามว่าผมจะ over lot ผม over lot ได้ไหมครับ ได้ครับ แต่ผมไม่ทำเพราะอะไรครับ ถ้าผมทำแล้ว logic mindset ผมเสีย ต่อไปผมก็จะทำอย่างนี้ต่อไป แล้วยิ่งถ้าผมได้กำไรจากการ over lot แค่ครั้งเดียว มันอาจจะทำให้ผมเริ่ม over lot มากขึ้นเรื่อยๆ จากจากวันนี้ผมชนะจากการเล่น สิบ ไม้ พรุ่งนี้ผมอาจจะเล่น สิบห้า ไม้มะรืนอาจจะเล่น ยี่สิบ ไม้ เพราะว่าอะไรครับ มั่นใจว่าเราได้ไม้ที่ดี และทีนี้พอมีคนมั่นใจแบบผม อย่างพวกคุณไม่ไม่เท่าไหร่ พอเริ่มมีคนมั่นใจแบบผมมากขึ้น กราฟแทนที่จะบินจากที่ผมคิดว่ามันจะบิน มันก็จะทุบมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ มันมีคนเริ่ม over lot มากขึ้นไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเล่นอย่างยั่งยืน อย่า over lot อย่า overtrade ผมพูดเสมอ เนาะ บริหารพอร์ต บริหารความเสี่ยงให้ดี แล้วคุณจะเห็นพอร์ตคุณเติบโตอย่างแข็งแรง แล้วมีคุณภาพ นะครับ แล้วจะสามารถที่จะเล่นอย่างยั่งยืนได้ในตลาดนี้ เพราะทฤษฎีนี้ก็ถูกออกแบบมาจากคนที่เขาออกแบบเพื่อให้ตลาด อยู่ได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้เราเทรดอยู่อยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะว่าเราเล่นไปกับเจ้า เราไม่ได้เล่นตามคนทั่วไปนะครับ เนาะสาม time frame week ก็ประมาณนี้ ส่วน time frame day จากที่เราได้เห็น time frame day นะครับ price action ฝั่ง buy ก็ยังแข็งแรงอยู่ ถูกไหมครับ แนวต้านถูกทำลาย ขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมสร้างสร้างใหม่แล้วก็ทำลาย สร้างใหม่แล้วก็ทำลายแล้วก็สร้างใหม่ ถูกไหมครับ แล้วแนวรับก็มีการสร้างสูงขึ้น สร้างสูงขึ้นแล้วก็ยังไม่ทำลาย ตรงนี้ก็สร้างสูงขึ้นแล้วก็ยังไม่ทำลาย แต่ด้วยความที่อันเนี้ยได้มีการชนมาหนึ่งรอบแล้วจากการเบรกถูกไหมครับ ทุบลงมา แล้วก็ดึงไส้กลับยังทำลายไม่ได้ แล้วก็เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ แล้วก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วสุดท้ายแล้วก็ไปดึงไส้กลับจากการทำ high ไว้ที่ สามสามหกหนึ่ง ใน time frame day ยังยกตัวขึ้นทำลายต้านตรงนี้ไม่ได้ซึ่งเป็นต้านจุดกลับตัว แต่ผมมองว่าด้วยความที่มัน sideway ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแปลว่าแท่งใหม่อาจจะเปิดมาถูกไหมครับ ตรงนี้ก็คือจุดกลับตัวของ day เห็นไหมครับ แล้วทำไมตรงนี้ถึงต้องสร้างจุดกลับตัวใหม่ เพราะอะไรครับ เพราะจุดกลับตัวเนี้ยไม่ใช่จุดกลับตัวที่สวยแล้ว ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่ง มันก็เลยได้มีการกดตัวลงมาเสร็จปุ๊บดึงไส้กลับใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็สร้างจุดกลับตัวใหม่ที่สมบูรณ์ตรงนี้ เพราะว่าอะไร ใช่อยู่มันยังไม่ได้ทำลายต้านนี้ แต่มันทำลายต้านตรงนี้แล้วถูกไหมครับ ตอนที่มันกดตัวลงเป็นแท่งแดงนี่ก็คือจุดกลับตัวฝั่ง sell แล้วเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้าน แปลว่าชนต้านได้ทำลายต้านได้ นี่ก็คือจุดกลับตัวฝั่ง buy แท่งใหม่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ จุดกลับตัวฝั่ง buy สร้างสูงขึ้นเรื่อยๆเทรนเป็นของฝั่ง buy ชัดเจน เพราะฉะนั้นเปิดแท่งใหม่มาอาทิตย์หน้าก็คือเราจะทำอะไรครับ เราก็รอ buy ไม่ใช่ sell แต่ถ้าหากว่ามันจะกดตัวลงมาอย่างหนักนะครับ เพื่อเคลียร์ละเอียดแล้วก็มาสร้างจุดกลับตัวอยู่ในโซนล่างอีกรอบหนึ่งเพื่อยกตัวขึ้นไปใหม่เนื่องจากจุดกลับตัวตรงนี้ไม่ค่อยสวย ผมก็ไม่แปลกใจอะไร ซึ่งถ้ามันกดตัวลงมาได้ สองพัน กว่าจุดนี้ หรือ สามพัน กว่าจุดนี้ ผมก็จะหาไม้ buy ใหม่ที่ดี แล้วไม้ buy นี้ก็อาจจะได้ สามพัน จุดจากการที่มันค่อยๆยกตัวขึ้นไปทำลายต้านอีกรอบ นอกจากมันจะกดตัวลงมาทำลายรับนี้ในอาทิตย์หน้า เห็นไหมครับ จุดกลับตัวนี้อาจจะไม่ถูกทำลายก็ได้ เพราะว่าอาทิตย์หน้าอาจจะกดตัวลงมาทำลายรับนี้ก็ได้ แล้วถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาทำลายรับนี้ สมมุติมันมีการกดตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ แล้วผม buy จากไส้นี้ก็ได้ buy จากไส้นี้ก็ได้ ต่อให้มันจะทำลายรับได้ แปลว่าพร้อมลงต่อ มันก็จะมีจังหวะยกตัวขึ้นให้ผมได้ปิดไม้ buy แล้วเก็บกำไรไม้ buy ได้ด้วย เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเล่น นี่คือหลักการ เช่นเดียวกันถ้ามันมีการชนต้านนี้ก็คือต้านสำคัญถูกไหมครับ ผมจะไม่รีบ sell เลย ในโซนนี้ผมก็จะไม่รีบ sell แต่ถ้าหากมันมีการยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านหรือต้านนี้ แล้วผมหาไม้ sell จากโซนนี้ สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ดึงไส้กลับไปให้ผมเก็บ ถ้ามันดึงไส้กลับ แล้วไปปิดแท่งเทียนโดยที่ทำลายต้านได้แต่แค่ยังยกตัวขึ้นเหนือไส้ไม่ได้ ผมก็จะปิดเก็บกำไรไม้ sell เพราะอะไรครับ กราฟพร้อมยกต่อ ถูกไหมครับ เห็นไหมกราฟพร้อมยกต่อ แต่ถ้ามันสามารถที่จะปิดแท่งเทียนอยู่ข้างบนได้ ไม้ sell เนี่ยผมหวังให้มันกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียดได้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้ มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียดก็คือทุบลึก เห็นไหมแต่ถ้ามันดึงไส้กลับก่อนทำลายต้านได้แต่ปิดอยู่เหนือไส้ไม่ได้ ผมก็จะปิดไม้ sell โดยที่กำไรน้อยๆก็ต้องปิดเพราะเราคือการสวนเทรนด์ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ แล้วผมติดได้ไม้ sell อยู่ ผมหวังให้มันทำอะไรครับ ผมหวังให้มันทุบลงมาเพื่อมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างลึกและละเอียด เห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือหลักการการมอง เพราะถ้ามันดึงไส้กลับมาเคลียร์แล้วแปลว่ามันพร้อมยกต่อ ถูกไหมครับ เราก็ต้องปิดตอนที่มันเคลียร์ แต่ถ้าหากว่ามันปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ แปลว่ามันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาอย่างลึกอย่างละเอียดเพื่อมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนที่จะยกตัวขึ้นไปใหม่ นั่นแหละคือจุดที่ผมปิดไม้ sell ตอนที่มันทุบลงมา แล้วผมก็จะหาไม้ buy ไปเล่นตอนที่มันกดตัวลงมาไม่ชนรับ เห็นไหมครับ นี่คือหลักการการเล่น เพราะว่าถ้ายกตัวขึ้นทำลายต้านได้แล้ว แปลว่าพร้อมขึ้นต่อ แต่แค่ถ้ากดตัวลงมาไม่ชนรับผมก็จะ buy ถ้าชนรับผมก็แค่หาจังหวะไป cut ถูกไหมครับ แล้วผมก็ค่อยมา buy ที่ low ไส้อีกทีหนึ่งเพราะถ้าทุบลงมามาหา low ไส้แล้วผม buy สุดท้ายมันก็ต้องกลับไปให้ผมเคลียร์ สุดท้ายมันต้องกลับไปถูกไหมครับ เพื่อที่จะดึงไส้กลับกดตัวลงมาใหม่ก็ได้ ถูกไหมครับ จะ buy จะ sell ถ้าเราเลือกในจุดที่ดีเราแก้ไม้ได้เสมอ อันนี้จำไว้เลยนะครับจำไว้จำไว้ละเอียดเลย ถ้า buy sell ตรงไหนในจุดที่มันดี สุดท้ายเราจะแก้ไม้ได้เสมอ เราจะไม่มีทางพลาดเนาะ แล้วเราจะพลาดต่อให้เราจะแก้ไม้ไม่ได้ มันจะต้องมีวันกลับมาให้เราแก้ เพราะว่ากราฟมันไม่เคยวิ่งเป็นทางเดียวยาวๆ มันต้องกลับมาเคลียร์คนอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะต้องห่วงนะครับสำหรับ time frame day ก็ประมาณนี้เรามองว่ามันคือขาขึ้นอยู่ดีถูกไหมครับ อ่าโอเค time frame เอช โฟร์ ล่ะ time frame เอช โฟร์ ตรงนี้ ถูกไหมตอนแรกมันเป็นขาลงของ เอช โฟร์ day เป็นขาขึ้นนะ แต่ เอช โฟร์ เป็นขาลงถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นทำลายรับ ยกกดเอสร้างแนวรับใหม่ปุ๊บยกตัวขึ้น ไม่ทำลายต้าน กดตัวลงทำลายรับ สร้างแนวรับใหม่ต่ำลง แต่ทีนี้แท่งล่าสุดยกตัวขึ้นทำลายต้าน อ่ายังไม่ทำลายตั้งแต่แรกถูกไหมครับ แต่มีการชนต้านทิ้งไว้ จากนั้นกดตัวลงมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ทีนี้ยกตัวขึ้นชนต้าน ชนต้าน ชนต้านแล้วทำลายต้านไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ต้าน แปลว่า price action เริ่มกลับมาเป็นฝั่ง buy แล้ว เพราะฉะนั้น เอช โฟร์ เริ่มตาม day แล้ว พอ เอช โฟร์ เริ่มตาม day แล้ว ถ้าพูดกันตรงๆ เราก็ต้อง buy ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ของ เอช โฟร์ ได้มีการสร้างจุดกลับตัวซ้ำอีกรอบ ก็คือกดตัวลงมาชนรับ แปลว่า เอช โฟร์ แท่งนี้ ในอาทิตย์หน้าจะเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงชนรับ แล้วก็ทุบลงมา อาจจะไม่ถึงรับนี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมพอมันทุบลงมาไม่ถึงรับนี้ day คืออะไรครับ day ก็คือการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ เอช โฟร์ แล้วก็อาจจะไม่ถึงรับ day ด้วย เราก็จะทำอะไรครับ เราก็จะสวน buy เพื่อที่จะหวังให้มันสร้างจุดกลับตัวแบบนี้ของ เอช โฟร์ อีกรอบนึง เพื่อที่จะยกตัวขึ้นไป แล้วเราก็จะไป run trend buy ไม้นี้ได้ได้ด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยคือการมองภาพให้ออก เห็นไหม เอช โฟร์ สร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell แล้ว แต่ day รอแต่ day อ่ะเรากำลังรอ buy day ในโซนแถวๆนี้เนี่ยก่อนที่มันจะถึงรับสำคัญนี้ เห็นไหมเราจะเรากำลังจะที่จะรอ buy ใน time frame day ในโซนนี้ เพราะฉะนั้นพอ เอช โฟร์ สร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell พร้อมทุบลงมาพันสองพันจุดสามพันจุด เราก็รอ buy จากการที่ทุบของ เอช โฟร์ ถูกไหมครับ จากการที่มันเปลี่ยนเทรนด์ฝั่ง sell ของ เอช โฟร์ แต่ day ก็คือเรารอ buy อยู่ตรงไส้นี้ก็ได้อ่ะสมมุติ สามสามสามหนึ่ง เรารอ buy แท่ง day ตรงนี้ สามสามสามหนึ่ง เอช โฟร์ ก็คือสร้างจุดกลับตัวแล้วพร้อมที่จะทุบลงมาหาจุดนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะ buy สำหรับ day แต่ เอช โฟร์ ถ้าเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ sell แล้วพอมันทุบลงมา เอช โฟร์ เรา sell ตามเทรนด์แล้วพอมันทุบลงมาเรา buy ตามเทรนด์ day แต่เราสวน เอช โฟร์ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันกดตัวลงมาแล้วเราปิดไม้ sell แล้ว เอช โฟร์ ปิดไม้ sell ได้แล้วโอเค แล้วจุดเสร็จปุ๊บมันได้ไม้ buy ตรงนี้ จากการที่เรา buy เองก็ได้ตั้ง limit ก็ได้ สุดท้ายยกตัวขึ้นไปดึงไส้กลับไปแล้วปิดแท่งเทียน จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไล่ชนต้าน นี่ก็คือการเล่นที่เป็นหลักการและจุดที่มันสมดุลแล้ว เพราะเรามองแล้ว เอช โฟร์ เราได้ไม้ sell จากการกลับตัวเห็นไหมนี่คือการกลับตัวของ เอช โฟร์ เห็นไหมจริงๆจะ sell ตรงนี้ก็ได้ อาจจะดึงไส้กลับกดตัวลงในอาทิตย์หน้าก็ได้ถูกไหมครับ แล้ว day ล่ะ day เรามารอ buy ตรงนี้ไง เพราะว่า day กำลังอะไรครับ day มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ เห็นไหม กดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับ แล้วเราก็ buy buy สวนไปถูกไหมครับ buy สวน เอช โฟร์ ไปเพราะ เอช โฟร์ ถ้ามาสร้างจุดกลับตัวตรงที่ day ควรที่จะ อ่า อ่ากดตัวลงมาทำไส้ แล้วสุดท้ายแล้วเรา buy มันยกตัวขึ้นไป นั่นแหละคือไม้ buy ที่ดี เห็นไหมครับ เนี่ยแหละคือวิธีการที่เราจะเล่นเนาะประมาณนี้สำหรับ Day และ เอช โฟร์ เนี่ยคือการดูกราฟสอดคล้องกัน ถ้า เอช โฟร์ สวน Day อยู่ เราก็แค่รอจังหวะที่ เอช โฟร์ จะทุบลงมาหาไม้ที่ Day จะได้แค่นั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณา ฝากไว้ให้ทำการบ้านแล้วฝากไว้ให้วิเคราะห์เก็บประสบการณ์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้และสำหรับวันเอ่อและสำหรับสำหรับวันนี้และสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ